สาธุครับพัตเตอร์ครับพัตเตอร์พัตเตอร์ครับหลวงตา อ่ะ อ่ะ พัตเตอร์นะครับหลวงตาท่านได้ใช้นะครับสาธุสาธุจับน้ำก่อนพี่สาธุครับผม ก็สิ่งของ ที่เรานำมาถวายหลวงตานะครับเราก็ ก่อนที่หลวงตาจะไปถึงนะครับเรายกไว้นะครับถ้ายกได้เนาะแต่ถ้าสิ่งของสิ่งไหนที่หนักอย่างน้ำเนี่ยเราก็จับน้ำไว้นะครับ จับน้ำไว้ก่อนพี่สาธุครับผม อ่า ก็เราจับน้ำไว้ แล้วท่านก็จะ เคาะไปที่น้ำแล้วก็เคาะหัวนะครับหลายคนก็ถาม ว่าสงสัยว่าการให้ทำไมหลวงตาไม่ให้ได้ให้พรนะครับเคาะหัวก็คือให้พรครับเพราะว่าหลวงตาท่านอธิษฐานจิต ลงไปในผ้านะครับที่พี่น้องเห็นท่านได้นำมาเคาะหัวพี่น้องเรานะครับนั่นก็คือ คนไหนได้โดนเคาะหัวก็คือเป็นการได้พร จากหลวงตานะครับ สาธุสาธุครับ